ไปซื้อไก่เด้อแล้วนางก็ไม่ไปยืนตรงนู้นนะ นางกลัวคนใช่ปะนางก็จะมายืนอยู่ตรงนี้ นางไม่ไปยืนตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้พื้นมันแห้ง แล้วนางก็ยืนตรงนี้เว้ย แล้วเขาก็ปิ้งไก่ใช่ไหม ควันมันก็ใส่หัวเหี้ยเป็นไดไอซ์เลยอะ ดูดิ แล้วนางก็ยืนแบบควันมันเดี๋ยวลมพัดมาก็โดนนาง
ทำไมนางต้องยืนตรงนี้
เออทำไมนางต้องยืนตรงนี้ นางทำไมไม่ไปยืนตรงที่มันแห้งๆ ดูดู ตอนนี้ไก่ได้แล้ว
นางก็ไปยืนตรงเปียกๆ
เออ แล้วนางเนี่ยไปยืนตรงเปียกๆทำไม
หรือเขาชอบชอบให้ตัวเปียก
หรือเขาชอบไปตัวเปียกน้องนนท์บอก แล้วเราคอยดูนะ พอมาปุ๊บ แต่ตอนนี้ไก่อะนางได้แล้ว นางจะกินไก่ แล้ว แล้วตอนนี้นะ นางอะรอส้มตำ แล้วถ้าส้มตำมันช้าเนี่ยคือช้าแล้ว เดี๋ยวนางจะเข้ามานางจะบ่น ส้มตำมึงอะช้ามากเลยคอยดูนะ <laughs> ไม่อยากรอเลย คือเป็นคนที่รออะไรไม่ได้เว้ย แล้วก็แบบเราไม่ลง
ใครที่รออะไรไม่ได้
พ่อเธอนั่นแหละเนี่ยไปละ ไปคุยกับเขาแล้วเออ ไก่ไปคุยกับไก่เท่านั้นนะ ส้มตำตำเร็วๆเดี๋ยวมันบอน เออนางก็กินไก่ ไก่เขาปิ้ง ปิ้ง ไหนเขาก็ปิ้งหลายตัวนะ เนี่ย ตรงข้ามปตทนะ นี่นางถ่ายรูปแล้ว เว้ย อะไรร่วง กระเป๋าตังค์ เดี๋ยว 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 ตอน ตอนที่ได้กินแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้จะซื้อไปกินที่ร้าน วันนี้เข้าร้านสาย ไปกินกับตา แล้วเดี๋ยวดู เดี๋ยว เดี๋ยวมารีวิวว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ นี่นางไปแล้ว นางถ่ายส้มตำอีกแล้ว ตั้งแต่เรายกโทรศัพท์เครื่องเครื่องใหม่
นางคนไหน
เครื่องเก่าให้นางไป
ฮะ
นางถ่ายรูปเก่งมาก จำนะ นางไม่ใช้เครื่องคิดเลขถ่ายแล้ว
คนที่ใส่ชุดโจ๊กเกอร์เหรอครับนาง
เออ ใช่ นางเพชรอะ <laughs> นางไปแล้ว นางไปแล้ว นางไปจ่ายตังค์แล้ว นี่นางได้ส้มตำของเราแล้ว นางได้ไก่ของนาง มีข้าวเหนียวไหมล่ะ ข้าวเหนียวไม่มีเหรอ นางจะซื้อข้าวเหนียวป่ะนะ อ่า เอานางได้ตังค์ทอนด้วยจ้า
พ่อเป็นผู้หญิงเหรอ
เออ นางเดินมาแล้วจ้ะ <laughs> เราคอยดูนะว่านางจะบ่นไหมอะ เดี๋ยวให้นางเก็บของก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดู กลัวเปื้อนก็กลัวเปื้อนนะ <laughs> โอเค เอาจ้า <laughs> ได้แล้วได้แล้ว